เอาละค่ะตอนนี้เรามาทดลองชิมอาหารกันเลยแล้วกันนะคะตอนนี้มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้มีอะไรบ้างคะนอกจากที่เราสาธิตไปเมื่อสักครู่
ตัวนี้จะเป็นส้มตำแซลมอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำตกไก่ทอด
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งนะครับ
ค่ะเรามาเริ่มกันด้วยส้มตำก่อนแล้วกันว่ามันมีจุดเด่นยังไงบ้างคะที่ทางร้าน
คือผมพยายามเอาญี่ปุ่นมาฟิวชั่นกับอีสานก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
ค่ะ
คือทางร้านเราปกติร้านอื่นเขาจะใช้แซลมอนเนี่ยจะเป็น grilled แซลมอน แต่ร้านเราจะใช้แซลมอนสด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราจะปรุงรสแบบตำไทยนะครับ แต่ทำให้เปรี้ยวหน่อยเพราะว่าแซลมอนเนี่ยมันจะออกรสหวานใช่ทำให้
อือฮึ จะได้มา balance เปลี่ยน รสกัน
เข้ากันเราก็จะไม่มีกลิ่นคาวนะครับเพราะเราจะใส่มะนาวสด
ค่ะ
ลงไปนะครับ
ก็สุขภาพดีต่อสุขภาพด้วย
ใช่
ผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนอันนี้อะคะ
นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำตกไก่ทอดนะครับ จะเป็นคล้ายๆว่าอาจจะเป็น signature ของร้านอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้
ค่ะ
เพราะว่า ตัวนี้น้ำตกไก่ทอดเนี่ยเราใช้สูตรหมักแบบพิเศษของทางร้านนะครับคือจะกรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำเป็นน้ำตกราดลงไปนะครับแล้วก็
อือฮึก็จะเปรี้ยวๆหน่อยมีมะม่วงด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับจะเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะครับโชคอนันต์นะครับแล้วก็จะมีใบมะกรูด
ค่ะ อืม
top นะครับ
ค่ะ แล้วส่วนของอันนี้ก็คือสปาเกตตี้เบคอนกับพริกแห้ง
ใช่ ตัวนี้จะเป็นแหวกแนวมาอีกตัวหนึ่งเลย
อือฮึ
ก็คือเราจะใช้พริกแห้งเอาไปคั่วแล้วก็ไปทอดก่อนเพื่อให้มันมีกลิ่นหอม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วเบคอนเนี่ยเราจะผัดจนเหลืองกรอบ
อือฮึ
แต่ก็คือไม่กรอบมากนะครับ
แล้วก็มาคลุกกับเส้น
ใช่ เอามาผัดกับเส้นเพื่อ ให้มันออกฟิวชั่นมาทางอีสานนิดนึงนะครับ
ค่ะ
โอเค
โอเคแล้วก็มีสองเมนูที่เราแนะนำไปเบื้องต้นแล้วนะคะก็อันแรกก็คือเราเอาไปทอดกับอะไรอะมันก่อนเอาไปทอดอะ
ใช่ครับ ก็คือหลังจากเรา roll เสร็จแล้วตัดเป็นชิ้นๆนะครับ เราก็จะเอาไป ชุบแป้ง คือแป้งเราเนี่ยจะใช้แป้ง แล้วก็ใช้ไข่แดง
ค่ะ
จะไม่ใช้ไข่ขาว เพื่อว่าแป้งจะได้กรอบ
ค่ะ
นอกนุ่มในนะครับ
อือฮึ แล้วมันต่างยังไงกับถ้าเราใช้แป้งแบบโกกิทั่วไปแล้วก็ทอดเลยอะค่ะ
มันจะไม่เกาะ มันจะเกาะเป็นฟูอะครับ คือแบบมันจะ นิ่มเวลาเรากัดเข้าไปมันจะไม่กรอบแบบตัวนี้นะครับ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ แล้วในส่วนของอันเนี้ยอยากจะให้คุณเชฟพูดนิดนึงว่าแบบแต่ละเทคนิคแต่ละอย่างในการเลือกผักเนี่ยมันมีความเป็นมายังไงคะ
คือผักของทางร้านเนี่ย เราจะไปเอาจาก ศูนย์ไฮดรอลิกอย่างผักสลัดเนี่ยครับ
ค่ะ
จะไปเอาจาก ฟาร์มโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราจะเน้นผักสดตลอด เราจะไม่ใช้ผักค้างคืนหรือว่ายังไงนะครับ
ค่ะ
ก็คือ
แล้ว แล้วในการแบบเลือกสมมติแซลมอนเนี่ยต้องมีการ test ก่อนไหมคะว่าผักยังไงเข้ากับการรับประทานแซลมอน
แน่นอนครับทุกอย่างเราจะมีการ test ก่อนเราจะเอามาทำมันเป็นเมนูมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ก็คือ อย่างแซลมอนเนี่ยผมก็ลอง test กับผักหลายๆชนิดดูแต่รู้สึกว่าต้นหอมเนี่ยมันจะต้นหอมกับหอมแดงจะเข้าสุดเพราะว่ามันจะทำให้ดับกลิ่นคาวของแซลมอนได้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ในส่วนของปลาโออะค่ะ
ปลาโอนี่จะเข้ากับผักชีครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็เหมือนคล้ายๆแซลมอนนะครับคือเวลากินเข้าไปถ้าใส่ต้นหอมมัน
อือฮึ
จะไม่โดนแต่ว่าถ้าใช้ผักชีเนี่ย
ไม่ได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง่
มันจะไปตัดกันใช นะครับ
แต่ปลาหมึกนี่ก็เป็น ใช้ผักอย่างนี้
ปลาหมึกเราใช้กระเทียม
อือฮึ
เป็นตัวตัดนิดหนึ่งนะครับใช้กระเทียมกับต้นหอม
ค่ะ
คือแต่ละอย่างเราจะใช้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ใช่แล้วก็ในจานนี้ก็จะมีหลายๆรสชาติบางคนชอบรสชาติจัดจ้านหน่อยก็
ใช่ครับ ใช่
ทานอันนี้ไปบางคนชอบอะไรที่แบบออกซีฟู้ดนิดนึง
ใช่ คือเราไม่อยากให้มันจำเจนะครับคือแบบอยากให้ในจานหนึ่งอยากได้ให้ได้ทานหลายๆรสชาตินะครับก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็เป็นฟิวชั่นที่สมบูรณ์แบบนะมีหลายๆรสชาติ
ใช่ครับ
นี่เรามาชิมอาหารกันเลยแล้วกันนะคะ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเราเริ่มด้วยอันนี้ยำนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
ปกติแล้วนี่เป็น appetizer หลักของทางร้านเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับคือตัวนี้จะเป็นเมนูที่ ทำยอดขายดีที่สุดในร้านก็ว่าได้นะครับเพราะเป็น signature ของทางร้าน
อันนี้จะออกแบบไม่จัดจ้านเกินไปแต่ก็รสชาติกลมกล่อม
ใช่ ครับลอง
ในส่วนของปลาหมึกแล้วกันนะคะ
ได้ครับ
อันนี้เผ็ดเผ็ดหน่อย
ใช่เพราะว่าเราใช้น้ำยำเยอะหน่อยตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้จะออกเป็นอีกแนวหนึ่งเลย
รสชาติดีนะคะ คนที่ชอบจัดจ้านนี่ก็จัดไม่ผิดหวังเลย
ใช่ครับก็คือจะเป็นกินเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับกินกับค็อกเทลหรือว่ากินกับเบียร์หรือ
ค่ะ ค่ะ
ไวน์ก็จะเข้ากันได้
แล้วเดี๋ยวเรามาลองทอดสักนิดหนึ่งนะ
ได้ครับ ตามสบาย
ทานด้วยกันไหมคะ
อ่ะตามสบายเลยครับ
เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนดีกว่าว่าครีมชีสจะรสชาติเป็นแบบไหน มันๆนะคะ
ครับผม
แปลกมากเลยนะ เราสามารถเลือกอย่างอื่นเป็นไส้ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับคือเราจะไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวทางร้านเราจะมีซูชิแบบ อีกหลายแบบหลายแบบที่เราเอามาฟิวชั่นให้เข้ากับอาหารอีสาน
อะโวคาโดมีไหมคะ
คือตอนนี้ร้านเราไม่ใช้อะโวคาโดเพราะว่าผมคิดว่าอะโวคาโดที่เมืองไทยเนี่ยมันไม่ดีไม่มีคุณภาพเท่ากับ
อือฮึ ไม่ค่อย อือฮึ
ที่อื่นก็เลยตัดตัวอะโวคาโดไป
ค่ะ ความมันยังไม่ถึงหรือว่ายังไงอะ
คือมันจะแข็งออกจะแข็งมากกว่าอะโวคาโดที่อื่นนะครับเพราะว่านะเราไม่สามารถปลูกได้หรือเปล่า
อือฮึ ค่ะ
<laughs> ก็ไม่
อือฮึใช่ค่ะแล้วนอกเหนือจากนี้แล้วทางร้านมีเมนูอะไรอย่างอื่นเป็นของหวานที่จะมาแนะนำไหมคะ
ถ้าของหวานเราจะมี จัมบะนะครับจะเป็น
อ๋อชื่อนี้ชื่อนี้
คือชื่อมันจะอาจออกแปลกๆหน่อยแต่ว่าคือจะเป็นน้ำแข็งใสธรรมดา
<chuckles> อือฮึ
นะครับแต่คือตัวนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งใสเฉาก๊วย
ค่ะ
แล้วก็ใส่ขนมปังแล้วก็ราดด้วยนม
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มีอะไรที่เป็นฟิวชั่นหน่อยไหมหรือว่าเมนูยังไม่มา
ของหวานจะมีแค่2รายการอยู่ตอนนี้คือว่าตัวส่วนใหญ่เมนูที่ออกมาชุดแรกนี้จะเป็น
อือฮึ ค่ะ
ออกมาทดลองเราอยากจะรู้ว่า
อือฮึ
feedback ของลูกค้า
มันเป็นยังไง
ตอบรับกลับมายังไงนะครับ
ค่ะ แล้วในร้านเนี้ย TUM TUM BAR เนี่ยมันต่างจากร้านแรกๆที่พี่ได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับตำตำใช่ไหมคะที่มีสาขาอยู่ที่สยามอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม
รสชาติมันต่างกันมากไหมคะในการทำกับข้าวเนี่ย
ไม่ครับอาหารรสชาติจะไม่ต่างกันเพราะเราจะใช้เราทุกสูตรจะเป็นสูตรเดียวกันนะครับคนเราจะ
สูตรเดียวกัน
train เหมือนกันคือ
ค่ะ
พ่อครัวเนี่ยจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันตลอดเวลาทุกสาขาก็คือจะรสชาติจะคงที่นะครับนะ
ค่ะ ค่ะ แต่อาหารก็จะไม่จัดจ้านมากแต่ว่าก็ยังคงความเป็นไทยอยู่
ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็มีแบบให้ลูกค้าได้เลือกแต่ละอย่างนะคะตำไทยนี่ส้มตำอะไรมั่งอะคะอย่างอื่นบางคนชอบทานปูปลาร้า
ครับผม ใช่ ใช่มีทุกแบบครับมีส้มตำมะม่วงก็มีแอปเปิลเขียว
ตำซั่ว
มีหมดครับ
อือฮึ
ทางร้านก็คือ แต่ร้านเราจะไม่เน้นรสจัด
ค่ะ
คือเราจะเน้นเจาะจงไปที่กลุ่มวัยรุ่น
ค่ะ
ที่กินอาหารเพื่อสุขภาพไม่ได้กินรสจัดมากมายนะครับ
อือฮึ อาจจะแบบเหมือนอาจจะอยากทดลองอย่างละนิดอย่างละหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วในฐานะที่เป็นเชฟเองเนี่ยปกติชอบทานอาหารอีสานกับอาหารญี่ปุ่นอยู่ไหมคะหรือว่าเบื่อเริ่มเบื่อ
ครับ ก็คือถ้าทำอาหารทุกวันมันก็นิดนึงนะครับคือเราเห็นทุกวัน
ค่ะ
แต่ก็ยังทานได้อยู่แต่ก็คือไม่ขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ถ้าเป็นเมนูเดียวที่สามารถแนะนำให้กับท่านผู้ชมทางบ้านให้มาลองทานที่ร้านอาหารเนี่ยค่ะจะเป็นเมนูไหนที่เป็นโดนใจที่สุดเลยอะค่ะ
ที่ผมชอบจริงน่าจะเป็นน้ำตกไก่ทอดนะครับเพราะว่ามัน
ค่ะ ทานคู่ข้าวเหนียวเปล่าคะ
ใช่ครับกินกับข้าวเหนียวผมก็ชอบกินข้าวเหนียวด้วย
อือฮึ ค่ะ
ตอบตรงๆเลย
ค่ะ
ก็ มันกลมกล่อมนะครับมันเข้ากันทุกวัตถุดิบมันเข้ากันได้หมด